สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่กับพี่วันชัยสอนมีทองนะครับคอลัมนิสต์ชื่อดังของเว็บไซต์หนังสือพิมพ์บ้านเมืองผู้มีประสบการณ์เดินสนามพระเครื่อง มาเป็นเวลา 30-40 ปีนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่วันชัยสอนมีทองนะครับว่า ทำไมวงการพระเก่าวงการพระเครื่อง ถึงสร้างพระใหม่กันเป็นทิวแถว นี่นะครับ สวัสดีครับพี่วันชัย
สวัสดีครับน้องไตรเทพครับ
พี่วันชัยแต่ก่อนการสร้างพระใหม่เป็นงานของคนสร้างพระ
ครับ ถูกต้อง
เป็นตลาดของคนสร้างพระโดยตรงเลย
เป็น โดยตรงโรงงานเลย
เป็นของโรงงานเลยเป็นของวัดโดยตรงเลย
ของวัดโดยตรง
มันเริ่มเปลี่ยนแปลงยังไงพี่วันชัยหรือเริ่มเปลี่ยนแปลงทั้งช่วงจตุคาม
คืออย่างนี้นะมันการสร้างพระเนี่ย
ครับ
ระยะหลังเนี่ยที่ผมทำข่าวมาอะไรเนี่ยมีการเปลี่ยนรูปแบบไปเยอะมาก
ครับ
นะจาก เซียนพระ มาสู่ เป็นนักสร้าง
ครับ
หลายคน
ครับ
นะฮะแล้วจากนักไลฟ์สด นัก TikTok นักอะไรเนี่ยพอทำไปทำไป
กลายเป็นนักสร้าง
กลายเป็นนักสร้างไปปัจจุบันนี้สร้างถึง20 กว่ารุ่นก็มี เนี่ยเพราะฉะนั้นการสร้างพระใหม่เนี่ย ถือว่า ความนิยมของคนรุ่นใหม่ ไปได้ดี
ครับ
นะเมื่อไปได้ดีแล้วเนี่ยวัด ก็ดีหลวงพ่อก็ดีที่มีศรัทธาเนี่ย
ครับ
นะท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจริง ท่านก็ได้ กุศลไปด้วยเพราะว่าคนได้ให้เกียรติท่านได้ยกท่าน
ครับ
นะให้ความเคารพต่อท่าน
ครับ
แล้วก็เอามาสร้างเป็นองค์พระ
ครับ
นะอย่างท่านใจทัศน์เตชะไพบูลย์เนี่ย
ครับ
ปีหนึ่งเนี่ย ท่านสร้างพระเกือบจะเรียกว่าปีละรุ่นละรุ่นละรุ่นหลวงพ่อโอ้โหมาเป็น 30-40 ปีแล้วเนี่ยวันเกิดท่านเนี่ย5
ครับ
ธันวาคมเนี่ยท่านจะสร้างเหรียญสร้างเหรียญสร้างเหรียญแล้วท่านก็แจกให้บรรดาคุณที่คุ้นเคยกัน
ครับ
นะไม่ว่าจะเหรียญอะไรก็ตามมาจนเหรียญปัจจุบัน รุ่นล่าสุดอะไรพระที่ดังๆอยู่ในปัจจุบันท่านสร้างแล้วก็ ถวายวัด
ครับ
นะสร้างถวายวัดแล้วก็แจกคนที่เคารพนับถือแต่ ก็คนละแบบกับบรรดาผู้ที่ เป็นเซียนพระผู้เป็นเซียนพระนี่เวลาดูพระไปอะไรไปเดี๋ยวนี้ กลับกลายเป็นคนสร้างพระไปแม้แต่คนในวงการเนี่ย
เรียกว่า ไม่มีเซียนคนไหนไม่สร้างพระพูดได้ไหม
โอ้แต่มันก็มีนะแต่ว่า ความสามารถเขายังไปไม่ถึงถ้าเซียนพระที่มีชื่อเสียงยิ่งดีใหญ่
ครับ
มีชื่อเสียงยิ่งดีใหญ่ออกไปสร้างพระวัดไหน นะโอ้นี่ ท่านผู้นี้นะท่านมีชื่อเสียงเนี่ยท่านอยู่ในวงการนี่ท่านสร้างพระขึ้นมาสร้างเพื่ออะไรสร้างเพื่อไม่ได้ขายไม่ได้เอาไปไหนสร้างถวายไป
ครับ
เพื่อให้เป็นพุทธบูชาแล้วก็ถวายวัด
ครับ
ได้เงินมาสร้าง ศาลาการประเรียนสร้าง วิหารสร้างโน่นสร้างนี่ ก็เป็นประโยชน์ก็วัด
เดี๋ยวก่อนช่วงหนึ่งเสี่ยอูสร้างพระ
นะ
ที่กรบุญชิม
อ่ะ
ก็มีการสวดกันเต็มตีนเลยตรงๆเลยว่าเสี่ยอู๊ดเป็นพุทธพาณิชย์มีคนพี่วันชัยทัน
โอ้แน่ ทันครับทันครับ
รู้สึกอย่างคนวงการพระเนี่ยไปสวดเขา
ทันครับ
คนวงการพระอย่างเราเนี่ยไปสวดเขาตอนนี้คนวงการสวดไปสวดมา
แน่นอน
กลายเป็นผู้ถูกสวดบ้าง
ก็มันแหมถ้าจะพูดกันจริงๆนะว่าเหมือนกับมันเป็น วงจักรวัฏจักรกลับมากลับมาแน่นอน
องค์กลับมา ไปว่าเขาไว้เยอะสุดท้ายเป็นเหมือนเขา
ใช่ ก็ต้องทำนะทำไมอ่ะก็ถ้าไม่ทำเนี่ยคุณอยู่ได้ไงโอ้โหผมเห็นบางท่านเนี่ย ดูในไลฟ์สดดูในคนนี้มันพูดเก่งปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ้าวเฮ้ยวันนี้ เป็นคนสร้างพระไปแล้วเหรอ
กลายเป็นผู้สร้างไปแล้ว
ผู้สร้างเหรียญวัดโน้นวัดนี้ออกมาโปรโมทกัน คือจะพูดจริงๆเนี่ยนะ พระใหม่เนี่ยถ้าหากว่าขาดสื่อเนี่ย ก็ลำบากเหมือนกันเพราะว่า
เดี๋ยวนี้สื่อมันเข้าถึงทุกมือทุกคน
กระจาย ใช่เพราะว่าสื่อการทำสื่อไม่เหมือนสมัยเก่า
ครับ
มีแต่หนังสือพิมพ์
เฮ้ยยังกับพี่มันชัย
มันเดี๋ยวนี้มันโอ้โหทุกอย่างเลยสามารถทำด้วยตนเองได้อ่ะ
ที่ยัง อ๋อผู้สร้างสามารถขายกับผู้คนที่ต่อด้วยโดยตรงเลย
โดยตรงเลยไม่ต้องมาผ่าน
ไม่ต้อง ไม่มีคนเดินพระไม่ต้องผ่านไม่ต้องมีศูนย์
ไม่ต้อง เลย สามารถเปิดจองได้ทำได้คนเดียวก็ทำได้
พี่วันชัยรู้สึกว่าแต่ก่อนยังไงว่าแต่ก่อนนู้นเขาขายพระกันเป็นองค์เดี๋ยวนี้เขายกกันเป็นลัง
ก็แน่นอนสมัยก่อนเนี่ยกว่าจะออกไปได้นี่ก็นะก็ต้องดูกันให้ดี
ครับ
เดี๋ยวนี้นี่โอ้หลังจาก ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เกิน 5-6 ปีมันเนี่ยเอากันว่านะก็เขาเรียกว่าขายยกลัง
ครับ ขายยกลัง
ขายยกลังคือลังหนึ่งเนี่ย มีพระอะไรบ้างแต่ในนั้นเนี่ยมีทองคำเหรียญหนึ่งมีเนื้อเงินเหรียญหนึ่งนะ
ครับ
ไม่รู้นะใน500ลังเนี่ย คุณเหมากันไปเนี่ยลังไหนโชคดีก็เอาไป
เหมือนกับเป็นกล่องสุ่ม
ก็มันกล่องสุ่มสิ อยู่ในนั้นอ่ะ
ครับ
แล้วใครจะรู้ล่ะ
ครับ
ก็มาก็ไปหวังว่าไอ้ลังของกูคงจะมีวะ
เฮ้ยพี่วันชัยมัน <laughs> เขาคิดว่ามีการสร้างเสริมไหมหรือมันมีทุกตะกอนเวลา
คือการสร้างเสริมเนี่ยมันมีมานานแล้วตั้งแต่สมัยโบราณก็ มันมาจากโรงงานเก็บไว้บ้างพอพระดังขึ้นมาเหรียญดังขึ้นมาก็เอ้ยไอ้คนท่านก็ไปดูที่ไอ้
ไปตามที่โรงงานหน่อย
นี่ร้านนี้โรงงานนี้อยู่เนี่ยมีไหมยังมีก็เอามาเลื่อยมาตัดมากัดเกาก็มาอันนี้ต้องยอมรับว่ามันมีอยู่แล้วนะฮะ
มีคนไม่ซื่อสัตย์
ก็ต้องมีอยู่แล้วอันนี้ก็เขาก็เป็นที่รู้กันแหละ
ครับ ครับ
แต่ว่าเราก็ไม่ทราบว่า เอามาเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเขาปลุกเสกที่นั่นเรียบร้อยมาแล้วหรือยังเราไม่รู้
พี่วันชัย นักสร้าง วัดสร้าง
วัดสร้าง
กับเซียนสร้างแต่ก่อนนี้จะมีกลุ่มนักสร้างพระเป็นกลุ่มหนึ่ง
เป็นกลุ่มหนึ่ง
ที่ไม่ใช่เซียนนะ
ครับไม่ใช่เซียน
อันนี้ นักสร้าง
ครับ
วัดสร้างเซียนสร้างอันไหนดี
วัดสร้างครับ คือปัจจุบันเนี่ย เขาก็ถือว่าวัดสร้างเนี่ยเป็นสิ่งที่คนยังให้ความศรัทธาเพราะว่าแน่ใจว่าวัดสร้างเนี่ย วัตถุประสงค์แน่นอนชัดเจนแล้วก็ จตุปัจจัยหรืออะไรก็ตามเนี่ยแน่นอน นะ
จะขาดทุนอะไรขาดทุนวัดรับผิดชอบ
วัดรับผิดชอบแต่ที่จริงแล้วเบื้องหลังจริงๆเนี่ยก็ต้องมีโยมมาช่วย
กรรมการวัด
เข้าใจไหม มาช่วยอยู่แล้ว
ครับ
นะเพราะฉะนั้นจะไปบอกวัดสร้างจริงๆเนี่ยบางทีเราก็ต้องยอมรับนะว่าก็ต้องอาศัยโยมนี่แหละ
ครับ
แต่ว่าโยมจะเป็นที่เชื่อถือได้อะไรกันมากขนาดไหนยาโยมจะอยู่ในวงการหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ว่านั่นแหละก็มาช่วยวัดแต่ว่าวัดออกคนก็ยังนิยมว่าวัดออกเนี่ยดีกว่า พวกคนนู้นคนนี้สร้างแต่
ก็ เดี๋ยวที่ว่านี่วัดไม่ต้องสร้างแล้วเขาขายใบอนุญาตเลย
โอ้
อันนี้เป็นตั้งแต่เหรียญหลวงพ่อคูณเป็นหลักตั้งแต่รุ่นแรกๆก็คือขายใบอนุญาตไป
ครับ
200,000 300,000
โอ้โหตอนนั้นเยอะมากเป็นร้อยร้อยรุ่นนะ
ครับ
ไม่ใช่น้อยๆนะ
อย่างกับ ช่วงหลวงพ่อคูณมีชีวิตอยู่นี่คือการขายใบอนุญาต
ครับ ครับ
คือการค่าธรรมเนียมใบอนุญาต
ค่าธรรมเนียมใดญาติจนกระทั่งมีปัญหากันอะไรกันตอนหลังมาเนี่ยนะ
ครับ ครับผม ครับ
ก็นั่นก็เลยถูกเปิดเผยขึ้นมา
ครับ
ว่าเนี่ยมีการออกใบอนุญาตต้องจ่ายกระตุ้งกระตังกันอะไรกันอย่างนี้นะแต่ก็นั่นแหละมันเรื่องเป็นเรื่องผ่านไปแล้วนะเราก็เป็นที่รับทราบกันไว้เท่านั้นแหละ
ครับผม ครับ ครับ พี่ วันชัย อนุญาตเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นเหมือน จตุคามไหมล้นตลาด
โอ้โห เนี่ยผมก็นั่งดูหลวงพ่อที่ท่านเพิ่งเสียชีวิตไปอายุ100 กว่าปีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน เนี่ย
มีเป็นพันรุ่น
โอ้โห
บาง
สร้างเป็นพันรุ่นแล้วคิดดูดิต้องใจเทพ มันจะรุ่นไหนที่จะ คิดว่าโอ้โหเจ๋งจริงๆอ่ะนะมันก็
ครับ คือหลวงพ่อพัดบางทีเขาเสกทีเป็นร้อยรุ่น
เราก็ไม่รู้ เอาแน่นอนผมก็ไป
อ่ะ
ในพิธีผมก็เคยไป
งานเสกเป็นร้อยรุ่นพี่ก็ไป
โอ้โหวางเป็นแถวเลยเอา
โยงสายสิญจน์อ่ะ
โยงสายสิญจน์ไปโยงกระทั่งกับโยงไปในรถก็เอา ผมก็ไปดูให้เห็นกับตา
เฮ้ย แต่ผมนึกถึงเสียอู๊ดเลย เสียอู๊ดพระต้องอยู่ในโบสถ์
โอ้
คือแนวคิดการแตกทับกัน
ใครจะทำอย่างสิทธิกรบุญฉิมนะที่ต่อผู้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยหรือเสียอู๊ดเนี่ยนะ วัดสุทัศน์เนี่ยถือว่าได้ไว้
พูดแล้วขนลุกเลย
ได้ไว้นี่สุดยอดเลย
ขายได้วัตถุมงคลของเสียอู๊ดนะครับ
โอ้สุดยอด
คือชัดเจนทุกเรื่อง
ชัดเจนหมดเลยเนี่ยผมยืนยันเลยนะตั้งแต่พิธีการสร้างมวลสารตลอดจน พระเกจิอาจารย์ต่างๆทำพิธีชัดเจนหมดแล้วก็ห้ามคนโน้นห้ามผู้หญิงคนห้าม
เขา
โอ้ยละเอียดยิบเลยเรียกว่า
ละเอียดยิบ แต่ไม่มีคนทำแบบเขา
โอ้โหใครจะทำได้อย่างนั้นล่ะครับผมถามปัจจุบันเนี่ยทำได้ไหม
วัตถุมงคลนะครับต้องอยู่ในอุโบสถเท่านั้น
โอ้โหสุดยอดอยู่ในโบสถ์อย่างเดียวเลยแล้วก็
อย่างกับกรณีเหรียญหลวงพ่อโสธรนามสกุลเนี่ย
ครับ โอ้
สร้างเป็นขนาดนั้นอยู่ในวัดอุโบสถหมดเลย
หมดเลยครับนะว่าหลวงพ่อโสธรนามสกุลเนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการเลยนะเพราะว่าไม่มีใครเคยสร้างมาก่อนเลยแล้วลงนามสกุลชัดเจนใครเอาไปก็ไปลงนามสกุลกัน
ครับ ครับ
นะก็เป็นสิ่งที่ดี
เดี๋ยวนี้ เริ่มมีคนถามหาแล้วเพราะว่าพิธีกรรมใหญ่จริงๆ
พิธีกรรมใหญ่ครับใหญ่ครับ ถูกต้องครับท่านได้ไว้เชื่อเถอะเป็นพระ
พี่ วันชัย
ที่น่าใช้ครับ
มีใครลบประวัติศาสตร์เขาได้ไหม
ผมดูแล้วปัจจุบันก็ยังไม่มีนะว่าที่จะสามารถสร้างแบบนี้ได้
นิมนต์พระเยอะๆครับ
โอ้โหนิมนต์พระเยอะจริงแต่ว่าการที่นิมนต์พระเยอะเนี่ยไม่ใช่ พระที่หมายจะ พูดยังไงอ่ะโนเนมคือพระอะไรก็ได้แต่จังหวัดเอามาหมด
โนเนมนะ อ่า
ไปอย่างเงี้ย
ครับ
นะก็เอามาแต่ว่าพระที่เป็นพระปฏิบัติชอบปฏิบัติดีจริงๆเนี่ย
ครับ
สักกี่รูปเราไม่รู้ไง
ครับ
ใช่ไหมอย่างเงี้ยอย่าง สิทธิกร เขาชัดเจนเลยเขาทำเป็นโบชัวออกมาเลยพระองค์นี้มีหมด
ว่า ไอ้ที่
ชื่อนี้พศนี้ท่านอยู่ตรงนี้นี่มันจะชัดเจนเลยว่านี่คนเห็นคนอ่านก็อยากได้
คือ
เข้าแถวกันตั้งแต่หน้าวัดโน่นเลยวัด
ไปก่อน สร้างปรากฏการณ์ครั้งแรก
โอ้โห ครับ
ที่คนมาจอง
มาจองนี่โอ้ล้นหลามไปถึงโน่นเลย
ไม่ได้จอง เพราะจ้างนะเพราะขายได้จริง
ใช่ ครับจริงครับ ขายได้จริงครับผมอยู่ในเหตุการณ์ผมยืนยันได้เลยของสิทธิกรนี่
เอ้ยเดี๋ยว
นะ
ทุกวันนี้มีการจ้างหน้าม้าดิ
โอ้มันระยะหลังมาเนี่ยการ
ตั้งแต่จตุคาม
นั่นหลายหลังมาเนี่ยโอ้โหผม
ครับ ครับ
ก็ได้เห็นนะก็ได้เห็นว่ามี การใช้บัตรประชาชน รวบไว้
อืม
อย่างกับเลือกตั้ง <laughs> เอาไปรวมไว้
ครับ
พอเลิกงานแล้วก็เอาไปตามใครสายใครใครมาสายไหนเอาไป นะก็อย่างนี้แหละครับก็มี
คือ
อย่างนี้แต่เราไม่กล้าที่จะพูดโดยตรงนะว่าเขาทำไง
ให้สังเกตเอาเองนะครับว่าเป็นทางเขา
อย่างเงี้ย อย่างนี้เป็นทางเขาเราก็เข้าใจนะ
ครับ คือคุณก็ต้องสังเกตเอาเองนะว่ากลุ่มไหนกลุ่มไหนให้เราไปบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันมีหน้าม้าอ่ะกรณีปั่นราคาพี่วันชัยเชื่อว่ามีการปั่นจริงไหม
โอ้การปั่น
มา คือการงานประมูลพระเครื่องเนี่ยเราจะเห็นว่ามีคนตัวที่จะชูลง
ราคามี ครับ มา
หยอดให้ประมูลเพื่อให้ดันราคา
มันแน่นอน
แต่วงการพระเครื่องมีไหม
วงมันมีอยู่แล้วครับ
เอ้า
นะวง
มีอยู่แล้วเลย
มีครับการปั่นราคานี่มันเรื่องธรรมดา
ทำให้เหมือนของขาด
เพราะว่า ทำให้เหมือนของขาดตลาดนี่โอ้โหเดี๋ยวนี้นะ
ครับ
ได้รับความนิยมนะอย่างง้นอย่างนี้นะแต่ในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างยาก นอกจากว่าพระ ที่คนนิยมเนี่ย เป็นพระเกจิรุ่นใหม่ๆทั้งนั้นที่เกิดขึ้นมาใน ภาคต่างๆเนี่ย
พี่วันชัยวันก่อนมีคนถามว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยคารวาสเป็นเจ้าของเกจิ สมมติว่าผมจะนิมนต์พระวันนี้ผมต้องผ่านคารวาสกลุ่มนี้มันเกิดอะไรขึ้น คือเกจิเนี่ยมีเจ้าของ แทนที่จะเป็นเจ้าของคนนี้อย่างแบบจะไปนิมนต์ทีนึงเนี่ยต้องผ่านนักสร้างคนนี้มันเกิดอะไรขึ้นหรือนักสร้างเขาไปผูกขาดไว้
คือตรงนี้เนี่ยผมเองไม่มีความ ไม่มีความ
เอาพี่ไปมีประสบการณ์ไป
ไม่มีประสบการณ์
ไม่นิมนต์ในอดีตนะนิมนต์พระง่าย
ไป นิมนต์พระเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเห็น วัดเนี่ย เขาอย่างวัดเจ้าอามเนี่ยเขาก็นิมนต์เอง
อ่าอ่า อ่า
แล้วก็ได้ไปเห็น
อ่า
ก็ได้ไปเห็นอย่างที่ วัด ที่นครปฐมอีกวัดหนึ่งของหลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรที่ท่านสร้างกุมารนะ
อ่า
หลวงพ่อสร้างกุมารทอง
อ่า
นะนั่นท่านก็เขาก็
วัดสว่าง
วัด
หลวงปู่แป๊ะหลวงปู่แป๊ะป่ะ
ไม่ใช่วัด
หลวงพ่อเต๋
ที่ วันพ่อเต๋เนี่ยเขาสร้างกุมาร
ครับ
นั่นทางวัดเขาจัดสร้างเอง
ครับ
กุมารรุ่นสองที่ออกไปเมื่อนานเนี้ย
ครับ
นะนั่นเขาก็ไปนิมนต์พระ
ครับ
ที่จัดการเองอะไรเองวัดสร้างเองทำเองทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
ผมไป ดูงานแล้วก็โอ้เห็นดีฮะแบบนี้ฮะ
ครับ
ทางวัดดูแลเอง
ครับ
โดยท่านเจ้าวาดดำเนินการเองอะไรเองเพื่อให้เป็นเจตนารมณ์ของหลวงปู่ท่านใช่ไหม
ครับ วัดสร้างเองวัดได้เยอะกว่า
ก็ ไอตัวเลขผมไม่ทราบนะแต่ว่าผมไปเห็นแล้วก็ มันน่าเลื่อมใสอะนะ
ครับ
ว่าเขาทำอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วคือถ้าก็ทำอย่างนี้นะมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่ได้รับไป
ไอ้
ของทุกอย่างเนี่ยพระเกจิต่างๆในนิมนต์มาเนี่ยล้วนแต่เป็นพระที่มีชื่อเสียงมีระดับไม่ใช่พระมานั่งหลับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ
พี่ วันชัย อ่ะพี่วันชัย กรณีหลวงพ่อกวย กรณีเหรียญเจ้าสัววัดบางกลางบางแก้ว
อ่ะ
ทำไมรุ่นสร้างใหม่เนี่ยได้รับความนิยมทั้งที่เจ้าวาดไม่อยู่แล้ว
อืม
คือบางทีเนี่ยถ้าเหรียญสร้างเหรียญย้อนยุคเนี่ยไม่มีดัง แต่กรณีหลวงพ่อกวย
เหรียญ
เหรียญเจ้าสัว
เจ้าสัว
ทำไมได้รับการยอดนิยมจองถล่มทลาย
ชื่
ไม่ใช่ คือ
อเสียงของพระผู้ใหญ่เดิมแล้วก็ชื่อเสียงของวัตถุมงคลเนี่ยเขาตั้งมาเนี่ยมีประสบการณ์ขนาดไหน
อย่าง
อย่างเจ้าสัวเนี่ยโอ้โหมีประสบการณ์มากเหลือเกินตั้งสมัยหลวงปู่บุญเนี่ย
สร้าง รุ่นใหม่นี่สร้างก็ได้รับความนิยม
รุ่นใหม่ ก็ได้รับความนิยมอีก3 4 5 6เนี่ยได้รับความนิยมหมดเห็นไหมคนนิยมเพราะอะไร อย่างรุ่นหนึ่งรุ่นสองเดี๋ยวนี้เล่นโอ้โหก็ไม่ต้องพูดถึงราคาแล้วมันไปแล้ว
ครับ ครับ
นะก็ เพราะชื่อเสียงแล้วก็ชื่อของรุ่นชื่อของอะไรเหล่านี้
ครับ
จะเป็น สิ่งยืนยันแล้วก็ทางวัดเขาทำเองทั้งหมดเลยนะ
ครับ
วัดเขาจะสร้างเอง
ครับ
จัดการเอง นะวัดกลางบางแก้วเนี่ยเขาทำเองตั้งสมัยอาจารย์เล็กก่อนจะไปอยู่วัดสามตำลึงอะนะท่านดูแลตรงนั้นอะไรต่างนั้นทำ
อาจารย์เล็กยังอยู่ไหมทุกวันนี้
อาจารย์เล็กอยู่ที่
ไปอยู่วัดสามวัดไผ่สามตำลึง
วัดไผ่สามตำลึง
เดี๋ยวเจอกัน
ไปอยู่วัดไผ่สามตำลึงแล้วไปสร้างวัดใหญ่โตผมเข้าไปโอ้พัฒนาน่าดูเลย
ครับ ครับ
นะทำท่านก็ศึกษาหาความรู้จากหลวงพ่อหลายองค์จนกระทั่งเอาตลับตราเก่าจนกระทั่งท่านช่วยหลวงปู่เจือมาตั้งแต่ต้นนะ
อ๋อ
ทำเบี้ยแก้ทำอะไรท่านทำเองได้หมดแล้ว
อย่างกับวัดหลวงพ่อกวยนี่ก็ดัง
อ๋อหลวงพ่อกวยนี่ก็ดังถูกต้องแล้ว
รู้แม้ว่าหลวงพ่อไม่อยู่
นะหลวงพ่อไม่อยู่หลวงพ่อกวย
แต่หลวงพ่อคูณอย่าเพิ่งไปสร้างย้อนยุคนะ <laughs> เพราะว่ามันสร้างเยอะๆไอ้พี่พยานทุกวันนี้คนพยายามที่จะสร้างจตุคามขึ้นมาแต่ไม่ขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
อย่าเพิ่ง เยอะยังเยอะอยู่อ่ะ คนก็เลือกเล่นกัน ก็ ผมก็ไม่ทราบนะเรื่องนี้จตุคาม
ผมเห็นโบชัวหลายคนเนี่ยพยายามจตุคามจตุคาม
คืออย่างนี้ฮะ กำลังนะผมบอกได้เลยว่าจตุคามเนี่ย มันก็กำลังที่จะ มีการพูดกล่าวกันถึงอยู่ตลอดพูดไปพูดไปเรื่อย
อ่า
แล้วไปเจอคนนู้นก็บอกจตุคามกำลังจะมาคนนี้ก็บอกกำลังจะสร้าง ต่อไปมันเคยดูว่าพอพูดกระแสมันจะปะทะกันเข้ามาพอปะทะเข้ามามันกลายเป็นจริงได้เหมือนกันนะ
อ่า
มันของเหล่านี้ มันเป็นเรื่องที่ว่าบางครั้งเนี่ยเรานึกไม่ถึงหรอกแต่ว่าการที่เขาจะ ทำอะไรโปรโมทอะไรเนี่ยเขาก็ต้องมีแผนมีการทำให้มันดู เหมาะสมแล้วก็สมควรที่จะ กล่าวสมควรที่จะพูดขึ้นมา
พี่มันผู้นักสร้างรุ่นใหม่นี่เขามุ่งเน้นขายมากกว่าความศักดิ์สิทธิ์ไหม
มัน
ความพิถีพิถัน
ต้องมุ่งเน้นขายเพราะว่าถ้าไม่ได้ คุ้มการลงทุนนี่ก็ลำบากนะ
ครับ
ไม่เหมือนวัดเขาสร้างเองจะได้เท่าไหร่ก็เมื่อไหร่ก็ได้
บางวัดนะครับ
แต่คนมาทำบุญเนี่ยเขามาทำแล้วเขาก็ไปเรื่อยๆมันก็หมด
บางวัดนะครับสร้างไว้ต้องนานไม่ดังแต่ดังตอน10
ไม่ดัง
ปีถึงดัง
ก็มีนะ มี
ครับ
เพราะว่าเขาถือว่าไม่เป็นไรเพราะเขาสร้างเขาลงทุนเขาก็ไม่ได้เกี่ยวกับโยมเยิมไม่ได้มาเดือดร้อนกับทางวัด
ครับ
นะเขาก็ไม่เดือดร้อนอะไรแต่ว่าต่อมาเนี่ยมัน มีปาฏิหาริย์คนเอาไปใช้แล้วเกิดประโยชน์โอ้โหมีปาฏิหาริย์ขึ้นมาก็ดังได้เหมือนกัน
พี่ เพื่อประโยชน์ของ ผู้เพื่อประโยชน์ของผู้เช่าพี่วันชัยมีข้อแนะนำยังไงบ้างสำหรับเรียกว่าเราจะซื้อจากผู้สร้าง นักสร้างหรือซื้อจากวัดดีเราจะดูตรงไหน
การเช่าบูชาพระเนี่ย
ครับ
นะฮะ การเช่าบูชาพระเนี่ยมันอยู่ที่ศรัทธานะ
ครับ
ถ้าคนไหนมีศรัทธา
เดี๋ยวผมขอไปดูแสงหน่อย พี่พูดไปครับ
นะคนที่มีศรัทธาเนี่ยนะ ก็จะมีโอกาส เขาศรัทธาใครเขาชอบพระอะไรเขาก็จะได้แต่ถ้าเขาไม่มีศรัทธา
ครับ
เขาไม่สนใจพระเหล่านั้นมันก็ ไม่มีการตอบรับสนองรับที่ดีเพราะฉะนั้นการซื้อพระขายพระเนี่ย
ครับ
พระ ที่จะดังพระที่จะเป็น คุณเป็นโทษก่อ ต่อวงการเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือศรัทธา คนที่ศรัทธาเท่านั้นจะทำให้ พระเหล่านี้เนี่ยไปตกอยู่กับผู้ที่มีความศรัทธามีความเชื่อถือเวลานี้แม้แต่ที่ผ่านมาเมื่อปีก่อนโน้นคนสายมูทำไมถึงดังขึ้นมาโอ้โหสายมูดังกันเนี่ยเพราะเขาศรัทธาอย่างนั้นเขาชอบอย่างนั้นมันก็เลยกลายเป็นสายมูกันไปนะ
เอ้ย ตอนนี้ท้าวเวสกับพญานาคแผ่วไหม
ก็ถือว่าแผ่วลง
ครับ
นะแผ่วลงไปเยอะเลย
ครับ
นะครับเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหใครๆก็ต้องมาเลย
ท้าวเวส
<laughs> ท้าวเวสก่อนแหละใช่ไหมพญานาคมาก่อนแหละ
ท้าวเวส ครับ ครับ
ใช่ไหม หรือว่า
เฮ้ย พี่วันชัยพูดถึงสื่อในวงการพระหน่อย
ครับ
นิตยสารที่เหลืออยู่ฉบับเดียวก็คือของพี่โกวิท
อ๋อใช่แล้วนะ
ตอนนี้วิทยากลายจะเป็นตำนานที่ยังอยู่
ยังอยู่
คนอื่นไม่อยู่แล้วอย่างกับพระเกจิตอนแรกผมว่าจะนั้นเขาก็ปิดตัวไปแล้ว
ก็ พ่อพระเกจิก็ปิดแล้วเจ้าอนุ อะไรวิชา พระเกจิก็บอกว่ามันก็ต้องยอมรับเพราะว่าปัจจุบันนี้ เศรษฐกิจมัน
คนเสพสื่อคนเสพสื่อคนเสพสื่อเสพในช่องทางอื่นมากขึ้น
โดยเฉพาะคนเสพสื่อนี่พูดถูก ต้องเพราะว่ากว่าจะลงในเดือนหนึ่งออกมาเล่มหนึ่งมั่งครึ่งเดือนออกเล่มหนึ่งโอ้โหพระเขาขายไปหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้ผ่าน Facebook YouTube หมดแล้ว
เมื่อวาน นี้ขายหมดแล้วหมดแล้ว ใช่ไหมขายแล้วเขารู้หมดแล้ว
ทำให้สื่อทางสื่อที่เป็นหนังสือ
ครับ
หมดความมีความสำคัญ
อย่าง บ้านเมืองคมชัดลึกอะไรเขาเล่นไลน์ไปแล้ว
เขาเอาไป
ออกเป็นเว็บไซต์ไปแล้วมันไปแล้ววันนี้พรุ่งนี้ไปแล้ววัดนี้ทำวันโน้นทำคนนี้สร้างคนนั้นสร้างพระองค์นี้ออกมาคนจองกันไปถึงไหนแล้วอันนั้นกว่าจะลงโอ้โน่นจะเป็นหน้ากระดาษขึ้นมารอไปอีกครึ่งเดือนมันก็เลยไม่ทันกันไง
เป็นธรรมดาของโลก
เป็นธรรมดาโลก
ทั่วไป
ใช่ครับสื่อเป็นอย่างนี้
ครับ
ปัจจุบันนี้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำพิธีเนี่ยพอทำไปเขาไลฟ์สดไปเลย ไลฟ์สดไม่ต้องล็อก
ไม่ต้องรอแต่ก่อน นู้นต้องถ่ายติดต่อถ่าย
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วคุณ
แต่เดี๋ยวนี้ต้องติดต่อถ่ายแต่ก่อนนู้นต้องติดต่อถ่ายทอดสดแบบพิธีกร
ไลฟ์เลย ครับ ครับครับครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องละ
ทุกคนมีช่องตัวเองสามารถสื่อสารไปหมดเลย
ใช่ไหม สื่อสารไปเลยออกไปเลยนี่อย่างนี้เป็นต้นนี่แหละ
ก็
มันก็ทำให้สื่อเนี่ยนะคนมันได้เห็นแล้ว
ครับได้เห็นกับตาเลย
ได้เห็นกับตาเลยเชื่อเลย
คือยังไงสื่อยังมีความสำคัญอยู่แต่รูปแบบของสื่อต่างไป
มันสำคัญ ครับใช่ครับ
นี่นะครับก็เลือกเสพเลือกดูอันนะครับว่ากลุ่มก้อนคนไหนที่มีความเชื่อถือเดี๋ยวนี้มันยิ่งค้นหาง่าย
ครับ
ว่าพี่วันชัยเป็นใคร
ครับ
กดไปใน Google Search
เจอเลย
เจอหมดว่าเคยเขียนงานอะไรไตรเทพไกรงูกดไปใน
ครับ ครับ
Google Search อ๋อไอ้นี่มันเคยเขียนใครบ้างเขียนใครบ้างรู้หมดเลย
ครับ รู้หมดเลย
คือเดี๋ยวนี้สามารถตามแม้กระทั่งผู้ทีมผู้สร้างนะครับ
ครับ
กดเข้าไปปุ๊บไอ้ผู้สร้างหลวงพ่อพัดมีใครบ้างมันขึ้นมาเกือบแทบหมดเลย
ใช่ขึ้นมาให้เห็นเลย
ครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก็รวมทั้งเซียนพระเหมือนกันนะครับ
อืม
คุณจะดูนิสัยของเซียนพระหรืออะไรนะครับ
อืม
คุณสามารถกดเข้าไป Google Search แล้วก็ไปดูถามเพื่อนเขามันง่ายว่าใครเป็นเพื่อนใคร
ครับ
นี่นะครับขอบคุณพี่วันชัยที่มาให้ความรู้นะครับ
ครับ
ก็มีโอกาสนะครับจะเชิญพี่วันชัยมาคุยถึง
ยินดีครับยินดีครับ
กระแสในสังคมของพระเครื่องมากขึ้นครับ
ครับ
คือไม่ได้ตั้งใจจะโจมตีใครนะครับตีเพื่อก่อ
ไม่เราไม่ใช่เราไม่
เพื่อเป็นสติเตือนใจว่า
ไปว่าใคร ครับ
เฮ้ยอันนี้มันเกินเลยเบาเบาลงหน่อย
ใช่ผิดพลาดต้องขออภัยนะเราไม่ได้ว่ากันเพราะว่าเราอยู่ในแวดวงเราอยากจะให้สังคมพระเครื่องนี่มันโด่งดังมันดี
มันเวลาไปคือ
มันดี
ที่ผมทำเนี่ยผมไม่ต้องการให้เกิดกรณีที่360
นะ
ล้าน ไม่อยากให้เกิดกรณีว่าคืนพระ
ครับ ม
ไม่เกิดให้อยากให้เกิดกัรณีที่
นทำให้คนเบื่อหน่ายเนาะ
ไม่ให้เกิดว่าตัดสินไปตัดสินมานะครับ
ใช่
คือถ้าคุณชอบพระแบบไหนคุณอยู่กลุ่มนั้น
อืม อืม
ไม่ชอบคุณก็ออกมาปล่อยให้เขาเล่นไป
ถูกต้อง ถูกต้อง
คือพระเกจิไหนดีไม่ดีนะครับ
ครับ
เดี๋ยวมันออกมาเอง
มันออกมาเอง
ครับผมเดี๋ยวข่าวดีไม่ดีมันออกมาเอง
ครับเดี๋ยวนี้สื่อสารมันรวดเร็วครับ
ครับ
มันไม่มีการปิดอะไรกัน
แต่ก่อนนี้
ได้แล้วครับ
มันยังมีการขอกัน
ขอกันได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปขอแล้วครับ
ไม่ได้นะครับขอคนนี้ได้แต่ขอคนอื่นไม่ได้
ครับ โอ้มันทั่วไปแล้วครับ
โอเคครับขอบคุณพี่วันชัยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เยี่ยมว่ะ